มาดูกันเลยนี่คือแกรวี่จำได้ไหมเมื่อ 3-4 เดือนที่แล้วเขาให้ถอดแมสถ่ายรายการ
อืม อ๋อใช่เลยฮะ
พอถอดแมสมาครับคุณบีอัมภัยรัตน์ครับโอ้โหร่องน้ำหมากลึกเป็นแบบชัดเจนมากเลยเราก็รู้สึกว่าต้องประชุมกันผมเลยโทรหา
โอ้ อืมเห็นเลย
partner ผมชื่อว่าคุณริคาโดที่สเปนนะครับบอกว่าริคาโดขอตัว
ครับ
ingredient ตัวหนึ่งเนี่ยที่ you เคยบอก I ได้ไหมว่ามันช่วยเรื่องริ้วรอยเขาบอกว่าจะให้ลิขสิทธิ์มาแต่ว่าต้องผสมตัวอื่นเนี่ยให้เหมาะกับผิวคนเอเชียสุดท้ายครับผมก็บอกว่าเอาอย่างนี้ถ้าเกิดว่าริ้วรอยหรือว่าร่องน้ำหมากของคุณบีอัมภัยรัตน์เนี่ยตื้นขึ้นหรือว่ารู้สึกว่าประทับใจได้ผมซื้อลิขสิทธิ์เลยพอคุณบีครับทาต่อเนื่องคุณบีบอกความรู้สึกว่าทาครั้งแรกเนี่ยแล้วตื่นเช้ามามันรู้สึกริ้วรอยเนี่ยแลดูตื้นขึ้นนี่คือภาพพี่บีหลังทาหมดกระปุกแรกครับเป็นไง
อืม ครับ อืม โอ้โฮต้องบอกว่าเยี่ยมจริง
นี่เลยนะฮะเนียนกิฟเลยแล้วตอนนี้คือหน้าสดแล้วนะครับแล้วก็ถ่ายรูป IG เนี่ยโอ้โหผมเชื่อเลยว่าแม้กระทั่งพี่จอห์นสันนะก็แอบไปกดไลค์
อุปจำ <chuckles>
นะคือรูปเขาสวยมากนะครับแล้วก็กลายเป็นว่าผิวหน้าเนี่ยนะครับหน้าสดออกจากบ้านก็ดูดีนะฮะลิขสิทธิ์หนึ่งเดียวเนี่ยนะครับที่ผมบอกเนี่ยนะฮะนั่นก็คือ Ageless Peptide Double Capsule คือเขาเป็น
อือฮึ
double capsule เนี่ยเมื่อใช้ต่อเนื่องอย่างเป็นประจำนะครับจุดด่างดำจะแลดูจางลงนะครับแล้วก็ริ้วรอยเนี่ยแลดูตื้นขึ้นถ้าไม่เชื่อไปดูอีกหนึ่งคนครับคุณออยในวัย 44 ปีคุณออยก็นี่ฮะหน้าก็รู้สึกว่าไม่มั่นใจปล่อยปละละเลยไม่ค่อยดูแลตัวเองนะครับแต่พอทาแกวี่เป็นประจำครับนี่ฮะผิวหน้าแลดูอมชมพูแล้วริ้วรอยเนี่ยโอ้โหตื้นขึ้นมั่นใจแบบนี้ล่าสุดครับไปฮันนีมูนกับสามีต่างประเทศถ่ายรูปมานี่คือไม่ต้องแต่งหน้าเลย
โอ้ แจ๋ว
Ageless Peptide Double Capsule คือเขาเป็น
อือฮึ
double capsule เนี่ยพอเราทาตัวเซรั่มตัวนี้เข้าไปครับมันจะแตกตัวแล้วซึมเข้าเซลล์ผิวนี่คือเหตุผล้ว่าทำไมเขาถึงทำให้ริ้วรอยเนี่ยแลดูตื้นขึ้นเพื่อตอกย้ำความมั่นใจนะครับผมจะพาไปดูผู้ใช้จริงอีกหนึ่งคนคุณทราย
โอ
Working Woman วัย 39 ปีที่ทำงานเยอะมากๆต้องอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ตลอดอีกทั้งยังเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งที่ต้องเลี้ยงลูกไปด้วยทำงานไปด้วยคุณทรายเลยเปิดใจลองใช้แกรวี่เพียงทาแค่เช้าและก่อนนอนจุดไหนของใบหน้าที่มีปัญหาก็ทาเข้าไปเลยครับเพียงกระปุกแรกคุณทรายบอกเลยนะครับว่าเห็นผลแล้วรู้สึกได้เลยว่าริ้วรอยแลดูตื้นขึ้นจนพักหลังเริ่มมีคนทักว่าไปทำอะไรมาจนเธอเริ่มมั่นใจทำให้ตอนนี้เธอกลับมาเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งที่สวยมั่นใจอีกครั้งนึงครับ